The Rocks นะคะ Sydney Australia ค่ะ เดี๋ยวออยจะพาไปดูร้านลับค่ะทุกคนร้านลับนะคะที่ราคาไม่แพง สองร้อยสามสิบห้า ปี ติด top สิบ ผีดุที่สุดในโลกทุกคนอยู่บนถนนเส้นนี้แต่ออยจะไม่เดินผ่านแล้วออยกลัวมาก ทัวร์ผี ทัวร์ผี เขามีขายทัวร์ผีนะคะ เดี๋ยวจะพา Olivia Sydney มา Hello, welcome to Olivia Sydney Channel ค่ะทุกคน วันนี้นะคะออยอยู่ที่ The Rocks นะคะ Sydney Australia ค่ะ The Rocks นะทุกคน ออยเคยสัญญาแล้วว่าออยจะพาทุกคนมาเดิน เขาจะอยู่ติดกับ Circular Quay นะคะ ที่เป็น Opera House เขาเรียกว่าอะไร Suburb The Rocks เนี่ยเป็น suburb ที่เก่าแก่นะคะ และบ้านก็จะค่อนข้างดูเป็นทรงเก่านะคะสำหรับใครที่มาเที่ยวออสเตรเลียซิดนีย์นะคะ จะต้องมาที่นี่นะคะ เป็นอีกหนึ่งอ่าแลนด์มาร์คเลยนะคะ ถ่ายรูปสวย มีของกินนะคะ มีตลาดนัดทุกๆวันอาทิตย์นะคะ อย่างเวลาออยมาอะไรอย่างเงี้ย ส่วนใหญ่แล้วอ่ะ ก็คือจะมาหาของทาน เพราะว่าร้านอาหารดีๆเยอะมากเลยทุกคน แต่ว่าวันนี้ออยไม่ได้มาทานอาหารนะคะ คือออยจะมาเดินเล่นไป พาเพื่อนๆมาเดินเล่นมาดูบรรยากาศอะไรเงี้ย เดี๋ยวออยจะพาไปดูร้านลับค่ะทุกคน ร้านลับนะคะ ที่ราคาไม่แพงและวิวดีมากๆเลย แต่ไม่รู้เปิดยังพี่ระวังจักรยาน <laughs> ร้านลับของออยนะคะ มันจะไม่ลับอีกต่อไปนะคะ <laughs> วิธีมาก็คือ ตอนนี้เราอยู่ที่ Argyle Street นะคะ The Rocks ทางขึ้นบันไดนะคะ จะอยู่ติดกับร้านสาเกค่ะทุกคน เดี๋ยวเราจะขึ้นไปทางนี้นะ เขาชื่อว่า Glenmore Hotel นะคะ ทุกคนเดี๋ยวเขาไปดูกัน ร้านลับของเรานั่นเอง เขาเป็นร้านอาหารไง ก็คือเขาขายเป็นแบบอาหารเลยนะ มันเป็นร้านที่แบบว่ามานั่งเล่นๆ แล้วก็ดูบรรยากาศอะไรเงี้ยดีมากเลย ตอนเย็นยิ่งดีเลย ลงไปข้างล่างไหม ไป ตอนนี้นะคะที่ออยยืนอยู่นะเวลานี้เป็นเวลา สิบเอ็ดโมงนะคะ เพราะฉะนั้นตามร้านอาหารทุกอย่างเนี่ยมันยังไม่เปิด แต่ที่ออยเดินผ่านมาทั้งหมดในส่วนใหญ่นะเป็นร้านที่แบบติดแบบว่า fine dining คือแบบมีชื่อเสียงอย่างร้านนี้ก็คือแบบไอ้นี่มาก ส่วนใหญ่แล้วอ่ะผับที่เขาขายเบียร์ขายอะไรเขาก็เปิดตั้งแต่เช้านะคะ แต่จุดเด่นของผับที่นี่ที่ไม่เหมือนที่อื่นคือตึกมันเก่ามากทุกคนเดี๋ยวไปดู The Argo นะคะเป็นผับที่มีชื่อเสียงนะในออสเตรเลีย เพราะว่าเขาเป็น chain ใหญ่ ส่วนใหญ่แล้วอ่ะจะเริ่มยุ่งตั้งแต่เที่ยงไปจนถึงตีหนึ่งอะไรอย่างนี้เลย มีค็อกเทลมีทุกอย่าง
อันนี้
มุมถ่ายรูปได้ด้วยซูเปอร์แมน เข้าไปป่ะ
ไม่มันเคยถ่ายหนังหรือเปล่า โอ้ยโหร้านตำนานใช่ไหม
ไม่ ปิดไปแล้ว
อ๋อเอาเหรอ
นี่เปลี่ยนเป็นมิวนิชแล้ว
ผีดุปะครับแถวนี้
<laughs> เดี๋ยวเล่าให้ฟัง
<laughs>
ประวัติของ The Rocks นะคะ ก็คือเขาเคยเป็นที่ตั้งของคุกเก่าใช่ไหม แล้วก็มี hospital คือมีโรงพยาบาลเก่าตั้งอยู่ที่นี่ด้วยตั้งแต่เริ่มมีประเทศออสเตรเลียเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะมีตำนานค่ะทุกคน และก็มีผับแห่งหนึ่งนะคะ ซึ่งเป็นผับ แล้วก็เป็นโรงแรมด้วยอ่ะ เขาติด top สิบ ผีดุที่สุดในโลกทุกคนอยู่บนถนนเส้นนี้แต่ออยจะไม่เดินผ่านแล้วออยกลัวมาก <laughs> มีความชิลแบบว่าคนนั่งกินคาเฟ่แต่เช้าอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ตึกก็จะเก่าๆแบบ มันจะเป็นจุดศูนย์รวมของ Art Gallery ด้วยค่ะทุกคนที่ The Rocks นะคะ เวลาใครที่มาเที่ยวนะคะ แล้วเป็นคนที่สนใจงานศิลปะนะคะ The Rocks ก็คืออีก destination หนึ่งเลยนะคะ ที่ต้องมาอย่าง ทุกอย่างคือแบบเก่าๆอ่ะทุกคนมีภาพสวยมากอ่ะ จริงๆเราควรซื้อไปติดที่บ้านสักอันหนึ่งเปล่าวะเนี่ย แต่น่าจะแพงมากเลย
แพง
เห็นปะขนาดแบบจิวเวลรี่เขายังเป็นจิวเวลรี่แบบว่า art art อะ แกลเลอรี่เนี้ยดังมากเลยนะลองข้ามไปดู ภาพนี้สวยมากเลยอะ Art Gallery เยอะมากพีท another ตู้โทรศัพท์อีกอันนึง มีตำนานนะ เข้าเปล่า
เข้าแล้วหายแล้วนี่มัน teleport warp เหมือนในหนังไซไฟ
ดูดิ Harbour Bridge คือมันมีความแบบว่าความซับซ้อนมุมถ่ายรูปเยอะมาก อันนี้ก็อีกแกลเลอรี่หนึ่ง
อืมเยอะจริง
เวลาที่คุณจะมา The Rocks นะคะ ถ้าคุณดูในวิดีโอมันอาจจะไม่สวยเท่ากับที่ออยเห็นอะคือมันสวยมาก แล้วมันแบบอากาศดีมาก แบบโอเคมากๆ คือต้องมานะคะ จากในเมืองเนี่ยใช้เวลาเดินทางแค่ สิบ นาทีเท่านั้นเองค่ะทุกคน และก็ยังมี tram นะคะที่ค่าใช้จ่ายน้อยมากๆ ก็คือ take คุณประมาณ ห้า นาทีเท่านั้นเอง ประวัติของ The Rocks นะคะ เริ่มมีตั้งแต่คศหนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบแปด แล้วทุกคน เป็นกี่ปีแล้ววะ สองร้อยสามสิบห้า ปี แล้วเป็นวันที่ ยี่สิบหก เดือนมกราคมปี หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบแปด นะคะ ซึ่งเป็นวันชาติของออสเตรเลียนั่นเอง ก็คืออันเนี้ยมันเป็นที่แรกในซิดนีย์เลยที่เขาแบบค้นพบอะ เพราะฉะนั้นมันมีความเก่าแก่ความแบบว่าความขลังอยู่ แต่ว่าที่เรามาเดินตอนเนี้ยมันดูไม่ขลังไง แต่ถ้าคุณมา <laughs> ตอนช่วงเย็นน่ะ แล้วคุณหรือคุณทำงานที่นี่เป็นประจำอ่ะ คุณจะสัมผัสได้ว่ามันมีบางอย่าง อันนี้ไม่ใช่รายการผีนะ แต่ออยเคยทำงานที่นี่แล้วออยแบบออยสัมผัสได้ ออยสัมผัสได้ นี่คือนี่คือเพิ่งรู้พร้อมๆกับ Olivia Sydney Channel เลยนะ ว่าวันที่ ยี่สิบหก January ปี หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบแปด อ่ะ มันถึงได้เป็นวันชาติออสเตรเลีย อีกหนึ่งกิจกรรมนะคะ ที่นิยมมากๆเลยใน The Rocks นะ แต่คุณจะต้องมาทำตอนเย็นเท่านั้นก็คือ ทัวร์ผี ทัวร์ผี เขามีขายทัวร์ผีนะคะ ก็คือบ้านผีสิงประมาณนั้นอะแต่ออยไม่รู้ว่ากิจกรรมของเขาเป็นยังไง เพราะว่าออยไม่เคยร่วม แต่ว่าออยเคยเห็นกรุ๊ปทัวร์ของเขา เขาก็จะแต่งตัวแบบเป็นผี คนที่เป็นทัวร์ คนที่เรียกว่าอะไร ไกด์ทัวร์ เออ ค่าใช้จ่ายก็ไม่แน่ใจว่าเท่าไหร่ แต่ว่าเดี๋ยววันหนึ่งจะพา Olivia Sydney มาแล้วกัน มาทัวร์ผี
เจ้าของช่องกลัวนะมา
ดูด้านนอกอาจจะดูไม่รู้ไงตึกนี้แหละคือตึกที่ออยอะเคยทำงานค่ะทุกคนแล้วก็เป็นคุกเก่าคุกเก่าอันเนี้ยออยอะจะมีห้องทำงานของออยห้องทำงานของออยอะคือน่าจะเป็นนักโทษขังเดี่ยวเพราะว่ามีเขาเรียกว่าอะไรเหมือนกับมี
ห้องเล็กๆลูกกรง
ใช่ห้องเล็กๆแล้วเป็นเออเป็นลูกกรงอะไรอย่างเงี้ยตอนเวลาทุกครั้งทำงานหลอนมาก พูดไปเชื่อปะเนี่ยเรื่องจริงนะไม่ได้โกหก
หรือว่า search เน็ตแหละ
ทุกๆวันอาทิตย์นะคะถ้าเกิดใครแบบไม่อยากเสียเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยแล้วมาเที่ยวก็ plan ไปเลยวันอาทิตย์เป็นวันที่มา The Rocks เพราะว่าเขาจะมี market ขายของแบบ handmade น้ำที่ทำเองที่ไม่ใช่จากกระป๋องอ่ะเขาเรียกว่า home homemade homemade โอ้โห งงไปหมดงงไปหมด แล้วก็ตรงนี้นะคะจะเป็นช้อปปิ้งนะคะสำหรับ Duty Free ก็คือคนที่เดินทางมาเที่ยวแล้วมีตั๋วเครื่องบินเท่านั้นนะคะก็คือไม่มีไม่มีภาษีนั่นเองคล้ายๆกับ King Power บ้านเราอะจะตั้งอยู่ตรงนี้ Duty Free ด้านนู้นก็มีแล้วก็จะมีด้านนี้คือสองฝั่งเป็น Duty Free ถ้าแบบว่าเราเป็น tourist น่ะแล้วเรามานั่งกินอย่างเงี้ยมันก็ชิลอยู่นะชิลมากเนาะ โอเคเลยอะ ร้านนี้ก็จะเป็นแบบว่าร้านฝรั่งเศส คาเฟ่ ก็เป็นของโปรดของอเล็กอาวินก็เดี๋ยวแวะซื้อให้เขา มันสวยมากทุกคนมันชิลมาก ตรงนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งนะคะของ The Rocks ที่แบบว่าคนมาออกกำลังกาย เพราะว่าด้านหลังนี้จะเป็น park เดินมาถึงจุดหนึ่งมันก็จะเป็น park วันนี้รู้สึกเหมือนสวมวิญญาณเป็นนักท่องเที่ยวมาก <laughs> มีการเก็บภาพมีอะไรเงี้ยคือมันสวยอะจริงๆก็คือขับรถผ่านตลอดเวลาเลยนะที่เนี่ยจริงๆแล้วอะอย่างที่ออยเคยบอกว่าขับเคยทำงานแถวนี้เนาะมันก็เหมือนบ้านหลังนึงของออยอะแต่ว่า ทุกครั้งที่มามันให้บรรยากาศความเขาไม่เคยเบื่อมันโอเคมาก ก็ฝากทุกคนนะคะคลิป Olivia Sydney Channel ด้วยนะคะ แล้วก็วันนี้นะคะที่พามาเดินเล่นที่ The Rocks นะคะ ก็หวังว่าจะเป็นอีกหนึ่ง destination หนึ่งนะคะ ที่เพื่อนๆสนใจนะคะ แล้วก็ถ้าใครมีคำถามนะ คอมเมนต์มาได้เลยค่ะ ใต้คลิปนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นร้านตั้งอยู่ที่ไหนถนนอะไรเดินทางใช้วิธีไหนเดินทางมาถามออยได้หมดเลยนะคะทุกคนอ้อแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะ ลืมบอกไปว่า The Rocks นะคะ เป็นแหล่งรวมโรงแรมระดับยอดเยี่ยมเลยนะคะในซิดนีย์ถ้าเกิดว่าใครนะคะ อยากจะลองเปลี่ยนบรรยากาศนะคะ มาพักที่ The Rocks ดูนะคะ ก็ยิ่งดีเลยค่ะทุกคนบรรยากาศดีมาก ฝากกดไลค์กดแชร์ subscribe ให้ Olivia Sydney Channel ด้วยนะคะทุกคน บาย.